ผมจะบอกพี่ไว้นะ
เด็กแว้นครับนี่เด็กแว้น
ถ้าเครื่องพี่ไม่ถึงอ่ะ
แว้นบอยเขาเรียก
อย่าทะลึ่งกับผม
ทรงผมเห็ดเผาะด้วย แว้นบอยทรงผมเห็ดเผาะโอ้สายหมอบหมอบแล้วเฮีย หมอบเฮียสั่งหมอบ อะไร สายหมอบก็มาครับเฮ้ยวัยรุ่นเก็บทรงโอ้โหทรงผมเห็ดเผาะไป ไปแบบโบราณวิ่ง ฆ่ามัน ฆ่ามัน หมู่บ้านบางระจัน โอ้สายหมอบเฮีย ครับโอ้106ครับ106บิดสุดปอก บิดสุดปอกไอ้เหี้ย ว้าว มาตาตาทุ่ม บิดสุดปอกเขาบอกว่าแรงจัง แรงจัดเลยนี่ แรงจนเลย แรงจนเลย ชนหมาแม่งเลยไอ้หมา หมอบหมอบ หมอบ หมอบเหี้ย สายตรวจหมานั่นหรอ ฆ่ามันนั่น
โอ้
โอ้
เบรกวิว
ไม่ย้ายไม่ย้ายเส้นเหล่านะครับเขาว่า นี่ครับในเซฟ เซฟตีมึงไปทุกช็อตแต่มึงเซฟมึงเอ้ย